ไม่สูงค่ะไม่สูงพี่น้องผู้ปันแห้งโค้งปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะกูก็กูก้นกูตีกูตั้งตะมดตั้งเสียงค่ะ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะอ๋อในตอนรายการเสียงข่าวตัวเมืองเฮาค่ะวันเมื่อในเลยหางแห้งข่าวง้าวละลายโหที่เตมาเปิ้นผาปันพี่น้องเฮาเนี่ยค่ะ อ่อนตั้งสุดย้อนถามพี่น้องค่ะอีกนึงค่ะเนาะว่าเสียงมันจ่องแจ้งเลี้ยงจ่องและยินหลีเนี่ยค่ะ อ๋อค่ะปะนั้นในจึงอ่อนตั้งสุดเฮาค่ะได้อ่อนพี่น้องค่ะกว่าถ่อมด้วยข่าวง้าวโหในกำเหลียวค่ะ เฮาค่ะอ่อนตั้งสุดในเฮาค่ะกว่าถ่อมด้วยข่าวง้าวค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองการซึกว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยค่ะ อ๋อค่ะในไหนก็ซึกขาง เค ไอ เอ เข้าซิมตับซึกมานแลซึ่งมานยื้อหมักลงเขาในเงาง้วนหลายจ๋าว่าจังไหนซึกขาง เค ไอ เอ ใจข้าวยามหมอกหาโจมงสีเข้าซิมแปดตับซึกมานอันยานไกเงาง้วนหลายจาก เค ไอ เอ มอสามสิบลักนั่นว่าจังไหน เมื่อวานในวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนสี่ใหม่สิบสองค่ำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี้ ข้าวยำโหคำห้าโมงปลายซึกค้าง เค ไอ เอ เอาแห้งซึกตั้งนำแลเครื่องยิบกองกลางหมากมือจึงย่ำตั้งนำสีเขาปึดยื้อซิมแปดตับซึกมานตีอลอปอมในเจเว้งต่อพงหยานเมืองขางว่าในซึกซึกสองฝ่ายเลยเป็นปังตึกกันฮาวแห้งสีถึงย่ำกลางขึ้นหมอกสิบโมงฝ่ายซึกค้าง เค ไอ เอ ซิมไหลตะปังเศร้าซึกมานอันมีตีอลอปอมว่าไหนคะอ๋อแทงฝ่ายหนึ่งตั้งหนึ่งซ้ำในซึกมานอันมีหิมเงางุ่นหลายจ๋านั่นยื้อหมากลงเข้ากว่าตีในเงางุ่น เค ไอ เอ หมอกเศร้าปลายแลลองเตอร์หมาเจ็บลองลูกกวยในเงางุ่น เค ไอ เอ นั่นอำเลยหู้จอมสังไหนค่ะ ในเหลือนทนที่สามปีสองพันยี่สิบเอ็ดซึกมานอันยึดอำนาจจึงเมืองแลซึกค้าง เค ไอ เอ เป็นปางตึกกันหลายตีในเมืองขางสีมีก้นเมืองไหลปลายเพปางตึกตั้งน้ำในออ ในจุ้มยิบกองการเจ้าคืออันเป็นอันเป็นลูกจุ้ม เอฟ พี เอ็น ซี ซี ไว้นั่นซึกค้าง เค ไอ เอ ก็เป็นจุ้มอันแห้งใหญ่จุ้มหนึ่งว่าจังไหนข้อมูลอันในสื่อข่าวใต้ร้อนแล้วออกไว้ค่ะ กำในเฮาค่ะที่ออนพี่น้องค่ะเมื่อต้วยเงาลายที่ในเมืองห่มตุ่มอีกนึงในค่ะเนาะอ๋อค่ะในวันมื้อในค่ะเนาะก็จึงหนังว่าค่ะเนาะเดเลยว่าตีในเวงหลงตนตี้ค่ะเวงหลงตนตี้เนี่ยก็อ่าเป็นรองหาวแห้งไว้ในค่ะนะซึกมาเนี่ยก็เขาย่าปังในกลางใจสิยื้อกองกว่าโกฮูโกตั้งเนี่ยค่ะเอาก็เปิดจังหนึ่งนั้นเสียวและเนี่ยจึงก็เฮ็ดให้มีก้นไหลหับหมาดเจ็บเนี่ยค่ะนะลูกตายก็มีเนี่ยค่ะเฮาค่ะที่ออนพี่น้องเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหนในค่ะ อ๋อค่ะก้นเมื่อเจออันถูกติ้งยอบพ้องในการใจนั่นไหนถูกปล่อยโตออกมาหกปากป้ายในค่ะว่าคอสีซึ่งมันค่ะปล่อยปัดปล่อยปันขึ้นก้นเมื่อเจอถูกติ้งยอบกว่าพ้องในการใจสารคัดตับซึกมันตั้งหกปากปลายว่าไหนเมื่อว่าวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนสี่ใหม่สิบสองค่ำปีได้สวยหนึ่งปากสิบห้านีสื่อข่าว ซี เอ็น เอ ออกในไว้ว่าโลดก้าต่อต่างก้นปัสค่ะเนาะหลายสิบลำเลยต่อต่างก้นตกคอขังออกมาตีคอขังอินจริงในเติ้งตากงโดยมีเจ้าหน้าที่อันไปคอขังนั้นยืนยันลาดว่าเขาเลยปล่อยโตก้นตกคอขังก้นใจสามป่าหกสิบก่อและนางยิ่งสองป่าหกสิบแปดก่อว่าไหนค่ะ โอขินหมองมิ่นผู้ต่างนาก็นึงลาดว่าก้นเจออันมาต่างลาดไว้ค่ะเนาะก้นเจออันมาต่างลาดไว้ให้กว่าจอยเถียมปล่อยปันโตผู้ถูกติ้งยอบนั่นก็ใน ไล่ป่นออกมาอย่างเหมือนกันเมื่อว่าข้าวยามสิบโมงกลางไหนนะคะมีรถเก้าสิบหกลำต่อต่างก้นโต๊ะคอขังกว่าส่งปันขึ้นตีโฮงผลิกในปืนตีตอนตาเตจางปอกขึ้นเฮิรนไผมันในออ สื่อข่าวเอราวดีออกในไว้ว่าในในก้นเจออันถูกปล่อยตัวออกมาปอกกำในผู้เข้าจุ้มจอยเทียมปลาฮิตาค่ะเนาะตาสีก้อนั่นก็ในเลยถูกปล่อยตัวมาเหมือนกัน โกเต้งจ่อผู้เอาข่าวสื่อข่าว เอ พี ลาดว่าในย่ำเหลียวมีผู้สื่อข่าวเจอถูกติ้งยอบอ่ำย่อมซาวก่อแลในลูกเฮียนจันจอมแทงตั้งน้ำตึกถูกตึกถูกกุ้มขังตัวไว้อยู่นะคะอ๋อ แต่เจเมื่อตับซึกมานขึ้นยึดอำนาจลงปองจึงอันก้นเมืองเลือกตั้งคืนมาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเข้าตั้งจำสองเหลือในมีก้นเมืองเจออันออกในการใจสารคาดตับซึกมานเลยถูกตับซึกมานและปริมาณติ้งยอบกว่าที่เอสุดสองเฮงแปดปากปลายแลก้นเมืองอันถูกปึดยื้อคาแหมตายที่เอสุดมีสองปากแปดสิบหกก่อนะคะในนั้นลูกอ่อนอายุเจ็ดขวบก็ถูกซึกมานยื้อตายนะคะเนาะในตักก็เป็นปอในอ้อ จอมินทุนค่ะผู้ขานปากตับซึ่งมานลาดว่า เฮาหนังกันอำไข่คาแหม คาแหมตายกันเสตาก้อยกาว่าป้อไผไหลก่อไหลก่าวเนว่าตับซึกมานอำมีปักมีเปิงเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเจอเหลือ จะเฮ็ดเจอเลือจะลาไหนแต่ กาเตเลยเพียวซิมแปดก้นเจอนั่นอยู่นะคะว่าอ่าเป็นให้ไหนคะนะเตอ่านในปันพี่น้องค่ะแทงกับนึงค่ะเนาะอยู่ที่ผู้คานปากตับซึกมานลาดว่าเฮาหนังกันอำไข่คาแหมตายกันในสีตาก้อยกาป้อมีภายไหลก็ไหลกล่าวในว่าตับซึกมานอำมีปักมีเปิงเฮ็ดเจอเลือจะลาไหนแต่ก็ กาเตเลยเพียวซิมแปดก้นเจอนั่นอยู่นะคะว่า อ่าเป็นให้ไหนคะเนาะอ๋อค่ะข้อมูลอันใดได้ฟรีดอมออกไว้ไหนคะอ๋อ อ๋อค่ะกำในเฮาค่ะที่ออนพี่น้องค่ะก็ถ่อมด้วยข่าวเงาแทงโคนึงในค่ะ มาถ่อมด้วยข่าวโคในค่ะเนาะ อ๋อค่ะมาถ่อมด้วยข่าวโหในค่ะในก็เป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเลยร้องสื่อข่าวว่าจังหนังไหนในค่ะอ๋อ ซึ่งมันค่ะเขาติ้งยอบผู้สื่อข่าวกัมปอจ้าตีโหโป้งว่าจังหนังไหน วันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะยามกลางคืนของเสียซึ่งมันค่ะเขาติ้งยอบนางนางนางใต้ค่ะเนาะผู้ทัดลีกนางวินหยี่ค่ะเนาะผู้สื่อข่าวแลอู้ตินอู้ตินอ่องเกี่ยวตั้งใจสี่ตู่ผู้ปืนแพจุ่มข่าวกำป้อจ้าได้เนี่ยค่ะเนาะเขาซ้ำก็ ย่าซึกมานเข้ากดทัดเข้ากดทัดติ้งยอบเอาโตเขา ติ้งเงียบเอาโตเขาค่ะเนาะตีลุ่มอันปักไว้ดีเว้งหัวป้องใจตอนตนตีจึงได้ปอดจ้านในอ๋อย่ำเหลียวในเอาโตเจ้าเขากว่าไว้ตีไหลเย่าไหนไปฮู้เสตากำป้อจ้าใต้ในในค่ะเนาะเต็มเต็มต่างไว้เทียงว่าในเตสืบเหตุการณ์ข่าวเซเตรียมต่างปืนเผากว่าติ๊กๆในอ๋อ จุ่มกำป้อจ้าใต้ในเนี่ยค่ะเป็นจุ่มสื่อข่าวเป็นตั้งการอันต่างหมายฝังตีฝ่ายลงปองจึงไว้ฝ่ายหนึ่งไหนไว้หลังซึกมันยึดอาณาจึงเมืองมาผู้สื่อข่าวตีจุ่มข่าว ก็เลยถอนโตออกการไว้เป็นตั้งการหมดยาวนะคะอ๋อก้อยกาวากึดผู้ทัดหลีกผู้ปืนแพ สองสาม ก่อก้อยตื้อสืบเหตุการณ์อยู่ต่อถึงซัมปองญาตีนะคะ ข้าวตั้งซึ่งมันยึดอาณาจึงเมืองมาจำสองเลินในซึ่งมาติ้งยับก้นเหตุการณ์ข่าวสี่สิบแปดก่อยาวยาวก็ปืนเผาย่าหมายฝังจุ้มสื่อข่าวใหญ่หาอันไหนคะเนาะเลอนั่นเลอนั่นไหนเอาเลิงเจ้าตะลาไว้เทียงหลายๆอันหลายๆเจอไหนคะอ๋ออ๋อค่ะข้อมูลอันไหนก็สื่อข่าวพูดได้ฮอกออกไว้ค่ะ กำในเฮาค่ะได้กอดด้วย ยู เอ็น ค่ะเนาะ ยู เอ็น ซ้ำว่าจึงหือมีจึงหือไหนค่ะเอาเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในค่ะ ยู เอ็น มักมันค่ะเตอ่านเอาตั้งพิษของสีซึกมานถึงตีลุมตะลา ไอ ซี ซี ว่าจังไหนของสี่ด้วยถึงสุนและสุนเป็นก้นจะจึงลุมฟ้าเต็บตัดมักมันว่าเตอ่านเอาตั้งเพศซึกมานและปริมาณอันก่อการให้ป่นเป็นส่วนและส่วนเป็นก้นอยู่กูวันวันนั้น แต่เอาปีกอืดไปมักมีต่อถึงเอาตั้งพิษเลยดีลุ่มตะลากูเมืองเมืองไหนออ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเดือนสี่เมษายนสิบสองค่ำปีใต้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี ปางกลมปอกกำสี่สิบหกของสีด้วยถึงศูนย์และศูนย์เป็นก้นจะจึงลงฝ่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อันจัดเฮ็ดดีเว้งหลงเจนีวาเมืองสวิตเซอร์แลนด์นั่นเลยคอแทบตัดว่านังหือเตเอาตั้งเพศซึกมานไหลตีลุ่มตะลากูเมืองเมืองโคมป้าตั้งลุ่มแทบตัดตะลา ไอ ซี ซี นั่น ยู เอ็น ตึกกับสืบเฮ็ดสร้างไว้อยู่ว่าไหน เมื่อไปแทบตัดมักมันในปางกลุ่มนั่นไหน อยู่ที่โพเตียนต่างเมืองโปรตุเกสโปรตุกีนะคะเนาะจาจึงลมฟ้าผู้อันออนโหต้ง ออนโหต่างเพิ่นลิกรายงานลองตัดที่เอาตั้งพิษซึ่งมานและปลิกมานั่นลาดว่าซึ่งมาในไหนค่ะเตื้อเฮ็ดลองก่อการให้มาอยู่กูมือกูวันเขาเตไลเอาปนพรลองอันเขาเฮ็ดสางไว้นั่นโหลไลกึดยึดลองอันเอาเอ็นแห้งมีบเงี้ยนคายแหมตายก้นเมืองเสปันสุนไลสุนเป็นก้นเมืองจมหนังอันเขาไข่ไลนั่นอยู่ถูกลี้หุบซิมป้า หมายมีอู้ปึงเงาลายคึกคักอันปืนเผาไว้นั่นเสียวและลอยอาปันอำนาจจึงเมืองตีลงปองจึงก้นเมืองไหนเฮาคาจุ้มอีอยู่ไข่ตุกย้อนตึกส่วนถึงของสีซึกมานแลให้ปล่อยปันโตจอมจึงโอวินมินตั้งอ่องซาซูจีโฮมตั้งโพเจออันติ้งยอบไว้นั่นตั้งหมดในออ นอกเหลือเซนั่นค่ะอยู่ที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ซี ค่ะเนาะ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สารคาดหาวแห้งลองซึกมันและปริมาณอันอยู่ฝ่ายใต้กุ้มกำของสีซึกมานก่อการให้ปึดยื้อคาแหมตายก้นเมืองอ่ำมีลองตั้งอ่ำมีตั้งพิษสังเสที่ยอบกุ้มขังเอาตั้งพิษก้นเมืองก้นเมืองอันเผิกจึนข่าวใส่เจ้าในแลหันลีกำเทียมจ้อมลอง ไอ ไอ เอ็ม เอ็ม ค่ะเนาะจุ้มผู้จอบจาจึงลุมฟ้าตาค้นคว้าหาข้อมูลลองป่นเป็นศูนย์และศูนย์เป็นก้นในเมืองโฮมตุ้มเก็บหาข้อมูลเสียวและปืนเผาในกูเมืองเมืองนั่นอยู่ในอ๋อเกี่ยวกับเลยลองในเสอู้เกี่ยวเมียวทุดค่ะเนาะแกมพ่องลง อู้อู้อู้เกี่ยวเมียวทุนค่ะเนาะแกมพ่องลงฝ่ายติดต่อนอกเมืองของสีซึกมานค่ะเนาะสารคัดฮาวๆแห้งๆลองอันนอกเมืองมาแตบตัดเหนือเมืองโฮมตุ้มยาเกาสุกยุงจอมลองอุบเปิงในเมืองว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองในอู้เกี่ยวเมียวทุดในค่ะเนาะแกมพ่องลงฝ่ายติดต่อนอกเมืองของสีซึกมานสารคาดฮาวฮาวแห้งๆลองอันนอกเมืองมาเต็บตัดเหนือเมืองโฮมตุมยาเก้าสุกยุงจอมลองอุบเปิงในเมืองว่าไหนอ๋อ ย้อนว่าเมืองโฮมตุมอ่ำใจภูเขาจุ้มลงลายมือลิโคมหมาย ไอ ซี ซี อ่ำมีสุนแตบตาตะลาเหนือเมืองโฮมตุมไหนเลยหันแตกแลกปุดเลยหันแตกแล้งปุดขาดว่าจังไหนแต่เจเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดต่อถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันเมื่อใดซึ่งมานยึดอำนาจจึงเมืองมีกว่าข้าวตังห้าสิบสามวันยาวในค่ะอ้อ ปางกลมของสีด้วยถึงสุดและสุนเป็นก้นปอกำสี่สิบเจ็ดเดจัดเฮ็ดเทียงในแก่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงเอาวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนจุนถึงวันที่เก้าเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันไหนค่ะข้อมูลอันนี้ก็สื่อข่าวใต้ร้อนแล้วออกไว้ค่ะอ๋อค่ะลูกดีข่าวในสีในค่ะดอกกำในเฮาค่ะเตอ่อนพี่น้องเฮาค่ะอ่าเมื่อด้วยข่าวในใต้เฮาอีกนึงในค่ะเนาะเฮาค่ะเตมาถ่อมด้วยอันอันในค่ะเนาะลิกปืนเผาอันในในค่ะอ๋อ เฮาค่ะมาโดยค่ะเนาะอ๋อค่ะเฮาค่ะมาอ่านกว่า อ่าจ้อมกันในค่ะนะอันนี้เนี่ยก็เป็นพื้นลิกพื้นลิกยืนถึงในค่ะเนาะตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส และ เอส พี พี นะคะข้อตุกย้อน ก่อปองการพร้อมโฮมพี่น้องใต้เมืองกอกจึงไทยเนี่ยค่ะ ลอง ลองของสีเอาขึ้นจึงใต้ตับซื้อจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ และปาฏิเมซุนจึงได้ตับซื้อจึงได้ เอส พี พี เอส เอส เอ ไล่ตึกไล่ยื้อกันจึงในมาหึงนานสีเฮ็ดให้ลูกซึกใต้แลพ่อแม่พี่น้องคนเมืองใต้เฮาไล่ลู่ไล่ตาย ไล่ลู่ไล่ตายจ้อม ไล่ลู่ไล่ตายจ้อมป้าเส ตั้งก่อป้องการพ่อมโฮมพี่น้องใต้เมืองกอกจึงไทยเป็นใจอ่ำหลีจอมแต้ๆแลตู้ย้อนถึงสองตับซึกจึงได้หนังไหนเนี่ยค่ะตู้ย้อนถึงของเสียวขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส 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 เอ แลปาฏิเมซุนจึงได้ตับซึกจึงได้ เอส พี พี เอส เอส เอ ให้กึดยึดปางตึกต่อกันเสกำตู้ย้อนถึงโหเปาของเสียวขึ้นจึงได้ตับซื้อจึงได้ อาร์ ซี เอส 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 เอ แลโหเปาปาตีไม่สูงจึงได้ตับซื้อจึงได้ เอส พี พี เอส เอส เอ อบโอ้งมยี่ลองโฮมห้อมกันเสกำ ตู้ย้อนถึงตับซื้อจึงได้เฮาคาตั้งสองจุ้มขึ้นเมผอน้ำเนโตจอมหนังคอเปิ้นผาโฮมกันตาให้กึดยืดปางตึกไลเมื่อปีสองพันสิบเก้าเดือนเมษายนสิบเอ็ดวันนั้นคันคันไพ่ไพ่เสกำ หนังหือโหเปาตับซึกจึงได้ตั้งสองตั้งสองเจ้าสองฝ่ายป้อเตเลยอุบโอหาตั้งออกคมกันไลนั่นตู้ย้อนให้ขอดพอดปันป้าก็มาตีอุบโองบงี้ กึดยึดปางตึกเสกำไหนค่ะตาให้กึดยึดปางตึกตั้งสองฝ่าย ตาให้ค่ะเนาะตาให้กึดยึดปังตึกตั้งสองฝ่ายเตมันกึมยืนยาวไหลนั่นถ่อมเอาเสียงโหใจเมตตาสังฆาเจ้าแลพ่อแม่พี่น้องก้นเมืองสีตำวังหมู่เปิงหาตั้งออกคมกันเสกำไหนค่ะนับย้ำใหญ่นำเสก็ป้องการพร้อมโฮมพี่น้องไต้เมืองกอกจึงไทยไหนค่ะวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันไหนค่ะอ๋อ อ๋อค่ะในก็เป็นข่าวเงาในตอนรายการเสียงข่าวโตเมืองเฮาค่ะตอนตะวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งย้อนให้กูก็อยู่ลีกินหวานแลรอดเพกันเสกำค่ะอ้อ